นักเรียนคะสวัสดีจ้าต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะลูกนะวันนี้คุณครูจะมาดูตัวอย่าง นะรูปการเติมรูปวรรณยุกต์และชื่อวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะนักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งนะคะหลักภาษาเล่มหนึ่งเปิดไปหน้าที่63นะลูกนะ นักเรียนดูคำที่ครูยกตัวอย่างมาอย่างคำว่ารุ้งนะรุ้ง วรรณยุกต์โท ออกเสียงตรีนะคะเนื่อง วรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโทนะคะโก้ วรรณยุกต์โท นะออกเสียงโท นะคะ เต๋า วรรณยุกต์จัตวาออกเสียงจัตวา เจ๊ เจ๊วรรณยุกต์ตรีออกเสียงตรีนะคะ โน้ตโน้ตนะวรรณยุกต์โทจะออกเสียงโทออกเสียงตรีนะคะคำว่ารถ รถไม่มีรูปของวรรณยุกต์รถนะคะนักเรียนดูนะแบบฝึกหัดหน้าที่63เขาบอกว่า แบบฝึกหัดหน้า63เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ลงไปนะ ให้คำว่าโต๊ะคำว่าตั๋วคำว่าเป็ด นะคำว่าวัดคำว่าร่มคำว่าเก้าอี้นักเรียนก็เขียนรูปลงไปแล้วก็ออกเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรนะคะ ต่อไปนักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่64นะ หน้าที่64หน้า65จะเป็นกขค จะเป็นการระบายสีข้อความที่เป็นคำที่ถูกต้องที่สุด นะอย่างเช่นดูข้อที่1ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องวรรณยุกต์มี4รูปมี5รูป5เสียง4เสียงอะไรเงี้ยนะหรือวรรณยุกต์มี4รูป5เสียง นะสิ่งเหล่านี้นักเรียนก็ ดูว่าข้อไหนมันถูกต้องนักเรียนก็ระบายสีในผลไม้ที่เขากำหนดมาให้ นะคะ นักเรียนก็ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนเกิดย้อนกลับไปดูเนื้อหาของรูปวรรณยุกต์ทั้งหมดเลยที่ครูสอนมานะลูกนะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ สวัสดีจ้า